ขึ้นหรือยัง ขึ้นหรือยัง มีผู้เข้าชมหรือยัง รอก่อนนะรอแป๊บหนึ่ง20 ท่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ สหการประมูลสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ก็มาพูดคุยกับหยกนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เราก็ทราบวิกฤตกันอยู่นะคะ ว่าโควิดระบาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการประมูลพรุ่งนี้ค่ะ เป็นการประมูลรถยนต์เก๋งกระบะจากสายสถาบันการเงินและนิติบุคคลนะคะรถของเรามี100 กว่าคันกันเลยนะคะ จะได้เห็นด้านหลังกันเลยนะคะ ว่ารถของเรามีจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับพรุ่งนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมประมูลกับเราค่ะ ต้องขอเน้นย้ำกันก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้เราจะประมูลผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นแล้วถูกต้องค่ะ ระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ ผ่านระบบ e-auction คือท่านจะต้องสมัครประมูลออนไลน์กับเรากันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับเรานะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ auct.co.th นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ สหการประมูลนะคะ ประมูลออนไลน์ค่ะ กรอกข้อมูลนะคะของท่านลงไปให้ครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะทำตามเงื่อนไขกันเลยภายใน 24 ชั่วโมง 1 วันนั่นเองค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ติดต่อกลับไปนะคะ พร้อมกับท่านวางเงินค้ำประกันป้ายนะคะ 20,000 บาทเหมือนหน้าลานประมูลกันเลยค่ะสำหรับรถยนต์นะคะ วางเงินมัดจำป้ายนะคะ 20,000 บาทนั่นเองค่ะ ท่านก็สามารถบิดราคาเข้ามาแข่งขันกับเราได้แล้วเช่นกันนะคะ ในพรุ่งนี้วันที่ 1 เมษายนนะคะ มีการประมูลรถยนต์100 กว่าคันกันเลย ท่านไม่สามารถที่จะเข้ามาร่วมประมูลกับเราได้ในลานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสนใจรถคันใดบิดราคาเข้ามาแข่งขันกับเราผ่านระบบออนไลน์กันได้เลยค่ะนะคะต้องขออภัยกันด้วยนะคะช่วงนี้โควิดระบาดกันเลยนะคะหยุดอยู่บ้านเพื่อชาติและเพื่อตัวของท่านเองด้วยค่ะ แต่ทางเราก็จะมีการประมูลกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะหยกก็จะพาทุกท่านเข้าไปดู ชมรถนะคะ เบื้องต้นกันก่อนเลยนะคะรถของเรามี100 กว่าคันกันเลยไปกันเลยค่ะ นะคะตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับเรานะคะ ท่านก็สามารถเข้าไปทำตามเงื่อนไขได้เลยนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยก็คือว่าลงแค่ป้ายละ 20,000 บาทใช่ไหมคะน้องเบน 20,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 20,000 บาทก็สามารถบิดราคาเข้ามาแข่งขันกับเรากันได้แล้วสำหรับรถยนต์นะคะ ส่วนรถจักรยานยนต์นะคะ 5,000 บาทนั่นเองค่ะทำตามเงื่อนไขของเราเลยกรอกข้อมูล ของท่านนะคะ ไว้ครบถ้วนเลยสำหรับลูกค้าท่านใดจะดูรถชมรถนะคะ สามารถดูผ่านทางระบบของเราได้เลยนะคะ ภาพเสมือนจริงเลยค่ะ เหมือนกับท่านมาอยู่ลานประมูลนั่นเองนะคะ เราจะขับรถเข้ามาทีละคันนะคะยังลานประมูลนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านประมูลรถได้นะคะ ดูรูปชมรูปนะคะ เกรดรถนะคะในบริการนะคะ เราก็จะมีตามเช่นเคยเลยค่ะ ที่เว็บไซต์นะคะ จะมีเกรดรถนะคะ เบื้องต้นแจ้งให้ท่านทราบแล้วในบริการนะคะทำตามเงื่อนไขตามปกติเลยสำหรับเล่มทะเบียนและชุดโอนค่ะ เราจะทำการจัดส่งให้ท่านถึงที่บ้านเลยนะคะ ท่านใดไม่เข้าใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย หรือโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าสาขาสุราษฎร์ธานีของเราภาคใต้และท่านอื่นๆนะคะต่างจังหวัดนะคะ สามารถร่วมประมูลกับเราได้เช่นกันนะฉะนั้นแล้ววันนี้ท่านใดนะคะยังไม่ลงทะเบียนค่ะ ต้องแจ้งไว้ก่อนเลย รีบลงทะเบียนประมูลออนไลน์กับเรากันก่อนเลยนะคะเพราะไม่นั้นแล้วท่านจะพลาดโอกาสนั่นเองค่ะสำหรับรถของเรานะคะมีจำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะจากสายสถาบันการเงินและนิติบุคคลนะคะพรุ่งนี้รถของเราสวยๆนะคะ งานดีๆทั้งนั้นเลยสำหรับราคาที่ลูกค้าถามเข้ามานะคะ เราจะได้ราคาการประมาณช่วงเย็นนั่นเองค่ะ ช่วงเย็นนั่นเองนะคะ ท่านก็สามารถดูราคาผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือ AUCT Friend นั่นเองค่ะแอปพลิเคชันนะคะดาวน์โหลดกันเลย ไม่ว่าจะเป็น Android นะคะผ่าน Play Store นะคะหรือ App Store นั่นเองนะคะ add เพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะคะ add ดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ AUCT Friend นั่นเองนะคะ ท่านก็จะได้รับข่าวสารของเราตามปกติเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะรณรงค์อยู่บ้านกันก่อนนะ เพื่อชาติและเพื่อตัวท่านเองด้วยนะคะมีลูกค้าสอบถามเข้ามาบ้างไหม มีไหมคะน้องเบน ยังไม่มีเลยนะคะ เราจะประกาศกันซ้ำๆนะคะ ช่วงนี้เราขออนุญาตนะคะ ให้ท่านอยู่ที่บ้านแต่สามารถร่วมประมูลออนไลน์กับเราได้นั่นเองค่ะ ไม่อนุญาตให้เข้ามาที่ลานประมูลนะคะ ช่วงนี้อยู่ห่างกันสักพักนะคะ แต่สามารถออนไลน์กับเราได้เช่นกันนะคะ บิดราคากันมาได้เลยนะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้ารายใหม่ยังไม่เคยร่วมประมูลกับเรานะคะ ยังไม่เคยร่วมประมูลกับเรานะคะ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ auct.co.th ได้เลยนะคะ สหการประมูลนะคะ ต้องขออภัยกันด้วย มีลูกค้าสอบถามอะไรเข้ามาไหมท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะคะกฎกติกาของเรานะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะภาคใต้ของเราช่วงนี้ก็จะมีที่สุราษฎร์ธานีและที่หาดใหญ่นะคะหาดใหญ่จะเจอกันวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เมษายนนะคะสำหรับสุราษฎร์ธานีก็คือวันที่ 1 และวันอาทิตย์ที่ 5 นั่นเองค่ะวันที่ 5 ก็จะมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะส่วนวันพรุ่งนี้จะมีรถเก๋งกระบะจากสายสถาบันการเงินและนิติบุคคลค่ะ วางเงินมัดจำป้ายเหมือนเดิมเลยนะคะ 20,000 บาทนั่นเอง ท่านก็สามารถบิดราคาเข้ามาได้เลย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะไม่ต้องจ่าย 10%ค่ะ แต่ถ้าท่านประมูลรถได้แล้วนะคะชำระเงินตามเงื่อนไขเลยค่ะ3วันทำการนับจากวันประมูลนั่นเองนะคะมีลูกค้าสอบถามเข้ามาไหมพี่เบน ยังไม่มีเลยนะคะต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะคะช่วงนี้นะคะเราต้องอยู่บ้านกันนะคะต้องอยู่บ้านกันก่อนนะเพราะว่า ห่างกันก่อนนะคะช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะโควิดรถของเราก็มีจำนวนมากนะคะสภาพรถเกรดรถท่านสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะในบริการที่มีอยู่นะคะในบริการทางเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะท่านใดไม่เข้าใจนะคะสนใจสอบถามเข้ามาโทรเข้ามาก่อนกันได้เลยนะคะติดต่อกับเรากันเข้ามาก่อนได้เลย นะคะ แผนดูรถหน่อยค่ะพี่เบน ค่ะสำหรับประมูลออนไลน์นะคะสำหรับประมูลออนไลน์นะคะท่านใดประมูลออนไลน์ได้แล้วนะคะก็ชำระเงินตามเช่นเดิมเลยนะคะ 10% ก่อนนะคะในวันประมูลออนไลน์นั่นเองค่ะ เหมือนเช่นพรุ่งนี้นะคะประมูลออนไลน์ได้แล้วท่านก็สามารถจ่าย 10% ได้เลยนะคะส่วนในการรับรถนะคะรับรถสามารถโทรมาติดต่อสอบถามขอนัดรับรถกันก่อนได้เลยนะคะติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยว่าท่านจะมารับรถเมื่อไหร่นะคะสำหรับการชำระเงินก็2วิธีเช่นกันค่ะวิธีเดียวเช่นกันนะคะคือต้องโอนผ่านธนาคารเท่านั้นนะคะพรุ่งนี้เราจะไม่รับเงินสดนะคะจะโอนผ่านธนาคารเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะกรุงไทยธนชาติกสิกรไทยนะคะได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะตามระยะเวลา3วันทำการนับจากวันประมูลนั่นเองค่ะและสำหรับเรื่องทะเบียนรายชื่อโอนนะท่านสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะที่อยู่นะคะโทรหรือสอบถามโทรเข้ามาได้ที่นะคะเบอร์ 02-033-6555 นะคะโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะเงื่อนไขกฎกติกานะคะและสหการประมูลสุราษฎร์ธานีของเราจะทำการจัดส่งให้ท่านถึงที่บ้านสำหรับเล่มทะเบียนรายชื่อโอนนะคะมีลูกค้าท่านใดสอบถามอะไรเข้ามาบ้างหรือเปล่า
ครับรถสภาพนางฟ้า
รถสภาพนางฟ้าตอนนี้นะคะสภาพนางฟ้า วันไหนครับสภาพนางฟ้านะคะจะเป็นของที่เม่งจ่ายนะคะในวันเสาร์แต่คาดว่าตารางปฏิทินตรงนี้ต้องขอยกเลิกหรือเลื่อนไปก่อนนะคะรบกวนลูกค้าติดต่อรายวันเลยนะคะเนื่องจากกระแสตอนนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรายวันเลยนะคะต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะคะปกติเราจะมีต้นเดือนนะคะต้นเดือนนั่นเองวันเสาร์ต้นเดือนนะแต่รอบนี้ก็อาจจะมีการเลื่อนไปนะคะรบกวนลูกค้าติดตามข่าวสารของเรานะคะได้ที่เว็บไซต์ auct.co.th นะคะ รถของเราก็มีหลากหลายสภาพเลยค่ะ เสียงดังไปใช่ไหมคะต้องขออภัยด้วยเสียงดังไปเนาะค่ะตรงนี้ของรถของเราเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วฉะนั้นแล้วนะคะท่านจะต้องตรวจสอบสภาพตัวรถด้วยตัวของท่านเองก่อนเลยนะคะต้องขออภัยกันด้วยนะคะเนื่องจากเราไม่สามารถให้ท่านเดินทางเข้ามา ยังลานประมูลนั่นเองนะพรุ่งนี้จะมีการประมูลออนไลน์นะคะ bid ไลฟ์สดเข้ามาเท่านั้นนะคะออนไลน์เข้ามาเท่านั้นนะคะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเข้าไปค่ะกรอกประวัติของท่านนะคะที่เว็บไซต์ auct.co.th นะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะประมูลออนไลน์นั่นเองนะคะทำตามเงื่อนไขเลยนะคะสำหรับหยกนะคะและน้องเบนในวันนี้นะคะต้องขอเดินพาชมรถสักเล็กน้อยนะคะวันนี้อากาศของเราก็ดีมากเลยใช่ไหมคะพี่เบน <laughs> ก็ร้อนๆนิดนึงนะคะมีทั้งรถเก๋งรถกระบะนะคะตอนนี้กำลังจัดเตรียมให้อยู่นะคะ ฝากกันด้วยนะต้องขออภัยกันด้วยนะคะอยู่บ้านหยุดอยู่บ้านช่วยชาติกันด้วยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้แต่รถของเรานะคะก็บอกได้เลยว่าราคาเร้าใจแน่นอนค่ะซื้อไปก็ได้กำไรชัวร์ๆนะสภาพรถตรงนี้ตรวจสอบกันด้วยนะคะเราจะมีเกรดนะคะและรุ่นรถอยู่ในใบรายการเรียบร้อยแล้วนะคะดูกันก่อนเลยนะคะสามารถดูรูปชมรูปกันได้แล้วนะคะตอนนี้เรากำลังอัปเดตทำรายการอยู่นะคะสำหรับราคาที่จะเปิดก็คือราคาเริ่มต้นนะคะจะมีตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่เบน5 โมงเย็นเป็นต้นไปเราจะได้ราคาในส่วนนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะไม่เข้าใจนะคะสอบถามกันเข้ามาว่าประมูลออนไลน์ผ่าน Facebook Live ได้ไหมตอนนี้นะคะขอบอกเลยว่าทาง Facebook Live นะคะจะไม่สามารถชมได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วค่ะอยากดูรถชมรถนะคะท่านจะต้องสมัครออนไลน์เท่านั้นนะคะไม่สมัครออนไลน์ก็ไม่สามารถดูบรรยากาศการประมูลรถของเรากันได้แล้วนะคะต้องสมัครออนไลน์กันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกและน้องเบนนะคะต้องขอตัวเข้าไปก่อนนะคะเราจะเน้นย้ำกันตลอดเลยนะคะช่วงนี้ประมูลออนไลน์กันเท่านั้นนะคะไม่เข้าใจกฎกติกาข้อใดนะคะในการร่วมประมูลออนไลน์นะคะโทรไปที่02ค่ะ ฮัลโหล ค่ะโทรไปที่สอบถามก็ได้เลยนะคะสอบถามก็ได้เลยสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะก็มีอยู่หน้าเว็บไซต์แล้วนั่นเองนะคะท่านใดไม่แน่ใจนะคะสอบถามกันเข้ามาก่อนเลยนะคะต้องขอเน้นย้ำกันก่อนนะลูกค้าภาคใต้ของเราที่ walk in เข้ามาพรุ่งนี้เราไม่สามารถให้ท่านเข้าลานประมูลได้นะคะต้องขออภัยกันด้วยนะคะหยกและน้องเบนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ